นี่ กินอะไรอยู่อะ
กล้วย
ฮะกินกล้วยเหรอ
กล้วยกล้วยกล้วย
กล้วยกล้วย
โอ้โห มันหลายแนวมากอ่ะ มันมีความโรแมนติกนำแล้วก็มีความดราม่าหนัก แล้วก็มีความ comedy สูง คือมันครบทุกรสนะ
ก็คือหลากหลายมาก
หลากหลายมาก
ใครชอบแนวไหนคือมาดูเรื่องนี้ได้เลย
ดูเรื่องนี้ได้เลย คือจะดูจะหัวเราะทั้งน้ำตา
กราบสวัสดีฮะทุกคน อ่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel RmonS นะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญ แขกรับเชิญจากซีรีส์จะรักก็รักเหอะนั่นเองค่ะ
เย้ มูเล่
ปรบมือเก่งปรบมือเก่งช่องนี้นะ อ่ะอันดับแรกเลยให้แนะนำตัวแต่ละคนเริ่มที่ผู้กำกับก่อนดีกว่า
โอเคครับ สวัสดีครับ อาร์มอนุสรณ์สร้อยสงิมครับ เป็นผู้กำกับซีรีส์จะรักก็รักเหอะครับผม
สวัสดีครับเบนนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นอิดครับผม
สวัสดีครับผมไทม์ธรรมวัฒน์ครับ รับบทเป็นเจมส์ครับ
สวัสดีครับผมไมเคิลครับผมรับบทเป็นบาสครับ
สวัสดีครับผมกะเพราครับ รับบทเป็นกะเพราครับ
อ่ะเอาล่ะ วันนี้เราก็จะมาทำการ reaction นะอันเนี้ยซึ่งต้องบอกก่อนว่าคุณยังไม่เคยได้ดูในเวอร์ชันนี้นะ นักแสดงก็น่าจะยังไม่ได้ดูนะมั้ง งานน่าจะเยอะแหละเนาะ
โอเค
อ่ะโอเค
ตัดต่อ
ผู้กำกับไม่เคยดูแต่เป็นคนตัดต่อ
ไม่เคยดูแต่เป็นคนเล่น
อ่ะโอเค งั้นเอาเป็นว่าเรามาเริ่มดูกันก่อนดีกว่านะฮะ เริ่มกันเลย
ซีรีส์เรื่องนี้นะ ชื่อ Tonight เป็นนิยายวายพี่ตีอ่ะเขาซื้อมาเพื่อปั่นกระแสจิ้นนักแสดง เจมส์อันนี้อิดนะ เล่นเป็นเมะ
เฮ้ย น้องคนนี้สเปคมึงนี่หว่า
เฮ้ย พี่เขาที่ไหนนะ
พี่ว่าเราเคยเจอกันนะ
อยู่ไกลอยู่ไกล
นี่ กินอะไรอยู่อะ
กล้วย
ฮะ กินกล้วยเหรอ
กล้วยกล้วยกล้วย
กล้วยกล้วย
น้องๆ แม่งโดนบังคับให้กินอกไก่ปั่น แล้วก็ไปอ้วก โดนให้ไปทำจมูก
ถ้าเราใช้โทรศัพท์ติดต่อกับคนอื่นอะ เราอาจจะโดนฉีกสัญญาเหมือนกะเพราได้
แบบเวลาแกเจอใครแล้วหัวใจเต้นแรง นั่นแสดงว่าแกกำลังโดนทฤษฎีสะพานแขวนเล่นงานอยู่
ความรักระหว่าง ผู้กำกับกับนักแสดงมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
นี่
เด็กมันก็เหมือนสินค้า ที่เราซื้อมันมาแล้ว เราจะทำยังไงกับมันก็ได้
ล้อเล่น
เศร้าไปหนึ่ง
ผมยังมีค่าอยู่ใช่ไหมครับพี่
ดูซีนนี้ที่ไหนก็ เพลงเพราะเนอะ
เพลงเพราะมากต้องชื่นชมคนแต่ง
พี่ได้อะไรกับน้องหรือเปล่า
คนหล่อ
แต่ผมไม่ได้ร้อง
เพลงพอด้วย ดีงามมาก
เป็นจังไรบ้าง
ดีชอบ อันดับแรกนี่บอกก่อนว่าเวลาเรานั่งดูซีรีส์อ่ะสิ่งหนึ่งที่เราจะดูเลยคือภาพ mood ภาพ สีภาพ ซึ่งเรื่องนี้คือคุมโทนดีมากชอบอันนี้ชอบจริงๆนะฮะ อ่ะถามหน่อยละกันว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นแนวไหน
โอ้โห มันหลายแนวมากอ่ะ มันมีความโรแมนติกนำ แล้วก็มีความดราม่าหนัก แล้วก็มีความ comedy สูง คือมันครบทุกรสนะ
ก็คือหลากหลายมาก
หลากหลายมาก
ใครชอบแนวไหนคือมาดูเรื่องนี้ได้เลย
ดูเรื่องนี้ได้เลย คือจะดูจะหัวเราะทั้งน้ำตา
เศร้าไปด้วยหัวเราะไปด้วยประมาณนั้น
ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้จะ on air วันไหนเอ่ย
9 เมษายน on air ที่ GagaOOLala ครับ เป็นแอปพลิเคชัน
เป็นแอปพลิเคชัน
สามารถดาวน์โหลดได้ในทั้งApple Store แล้วก็
Play Store
Play Store แล้วก็
<laughs>
ค่อยๆพูดได้
ก็โหลดได้ดูฟรี
ดูฟรีหรือว่าดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้ www.gagaoolala.com ครับที่สำคัญดูฟรี
ดูฟรีไม่เสียเงินนะ
ดูต้อนรับสงกรานต์นะครับ
โอ้ยต้อนรับสงกรานต์พอดีเลย
ก็เปียกกันเลย ดูแล้วเปียกเลย
อุ้ย
ไม่หมายถึงว่า
ดูแล้วเปียกเลยคือแบบไปเล่นน้ำต่อไงไปเล่นน้ำต่อ
ช่วงหน้าร้อนด้วย
ถูกต้อง
น้ำตาเปียกเพราะว่าแบบดราม่า
ดราม่าน้ำตาไหล
ร้องไห้น้ำตาไหลซีรีส์เรื่องนี้เหมือนว่าเมื่อกี้เนี่ยตัวละครจะมีความเป็นผู้กำกับข้างในซีรีส์ด้วย
ใช่คนนี้เล่นเป็นผู้กำกับ
พระเอกเล่นเป็นผู้กำกับ แสดงว่าเอามาจากชีวิตจริงเราเลยใช่ไหม
ได้
เดี๋ยวโดนฟ้องนะ ไม่เป็นแค่แรงบันดาลใจเอามาจากเหตุการณ์ที่คลับคล้ายคลับคลาไม่ใช่เรื่องจริงที่เราประสบมาเพราะว่าเราเองเนี่ยก็ทำงานในวงการ BL มาแบบ 3-4 ปีแล้วอะแล้วก็เผชิญกับเรื่องราวที่มันที่แบบสาววายเขาเห็นแต่ภายนอกนะว่ามันแบบสวยหรูแต่จริงภายในมันก็เหนื่อยอ่ะมันก็จะมีความรักระหว่างผู้กำกับกับนักแสดงบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เรื่องของอาร์มนะบอกให้ก่อน ไม่ใช่
นี่ย้ำรอบที่สาม
อะไรอย่างนี้แล้วก็มันก็จะมีเรื่องของแบบ นักแสดงโดน treat แบบไม่แฟร์อะไรอย่างเงี้ยการ harassment ต่างๆ ที่อยู่ในซีรีส์คือมันเป็นประเด็นที่หนักอยู่นะมันเป็นประเด็นที่เราควรพูดจริงๆ เพราะเรื่องนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นมาแค่ ใน 2-3 วันที่ผ่านมา มันเกิดขึ้นมานานแล้วเรื่อง sexual harassment ซึ่งในแทบจะทุกวงการมีและ BL ก็มี เราต้องยอมรับในจุดนี้นะคุณผู้ชม
ถามถึงนักแสดงบ้าง ได้ข่าวว่าน้องเบนเองก็รับบทเรื่องแรกด้วยเป็นยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้น
เป็นเมะด้วย
เป็นเมะ
เป็นเมะหรือเป็นเคเป็นเค
เป็นเคโอเค
จริงเหรอในเรื่องนี้เธอลุกเขาอย่างเดียว
<laughs>
spoil spoil
ใช่ครับก็ตื่นเต้นครับการแสดงเรื่องแรกแต่ก็ตัวละครอิดก็ค่อนข้างตรงกับตัวเป็นด้วยส่วนหนึ่งครับก็เลยไม่ได้ยากมากเท่าไหร่ครับ
คือบอกว่าตัวละครอิดเนี่ยเป็นแบบเป็นความพุ่งแบบพุ่งมากอะพุ่งเข้าหาผู้
พุ่งแรง
เธอภูมิใจมากกับบทนี้
อุ้ย
และเล่นได้ตีบทแตกมากขอชื่นชม
นะแล้วพระเอกของเราล่ะฮะรับบทเป็นผู้กำกับ
ก็ การรับบทเป็นผู้กำกับเนี่ยมันตอนแรกก็ว่ายากนะแบบเพราะเราไม่เคยทำงานด้านนี้มาก่อนเคยเป็นแต่นักแสดง แต่มันก็ไม่ยากเพราะว่าคนที่ชวนเราไปเล่นเนี่ยคือคนใกล้ตัวคือเพื่อนสนิท เราก็ใช้เขาเนี่ยแหละเป็น reference
จ้า
เรื่องราวต่างๆ
ไม่ต้องใช้กูก็ได้
เขาก็แชร์หมายถึงว่าการกำกับงานอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็แชร์ว่าผู้กำกับนี่ต้องทำยังไงบ้าง
จะต้องพูดว่าอะไร
อะไรนะครับ
จะต้องพูดว่าอะไร
เล่นช้า
เล่นช้าๆซึ่งตัวในเรื่องเองก็โดนเล่นช้าๆตลอดเพราะว่าเป็นคนเล่นเร็วในเวอร์ชันของอาร์ม ก็เป็นตัวเดินเรื่องนะครับต้องบอกว่าเจมเป็นตัวเดินเรื่องแบบ คืออาจจะเจอหน้าเจมเยอะหน่อยเพราะเจมเนี่ยจะคอยประสานเรื่องเล่านู่นนั่นนี่
แล้วก็เล่นคู่กัน
เล่นคู่กับเบน
โดนจีบรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ย
แง่
ไปไม่เป็นอ่ะ
โอ้ยจะรักก็รักเถอะพวกมึงอ่ะ
ชงแล้วนะชงแล้วนะล่าสุดชงกันแล้วนะ แล้วไมเคิลกับกระเพราล่ะฮะ
ครับ
เล่นเรื่องนี้ ยังไงบ้าง
ก็เป็นเรื่องแรกที่ได้เป็นตัวเมนนะครับก็ค่อนข้างยากครับเพราะว่าบทบาสเนี่ยคือใช้อารมณ์เยอะใช้แบบว่า
อารมณ์เศร้า
ใช่อารมณ์เศร้าเยอะ
อารมณ์
อารมณ์เยอะ
อารมณ์เยอะอารมณ์ไหน
ครับก็คือมีซีนที่ดราม่าเยอะคือก็อันนี้ต้องผมก็ต้องทำการบ้านเยอะแล้วก็ต้องจมกับมัน ครับผม
นางเล่นถึงขั้นนางจิตตกนางเป็น depression เพราะว่าคือการกำกับของอาร์มเวลาเล่นเนี่ยอาร์มเขียน character ตัวละครตั้งแต่เกิด ดังนั้นเขาจะแบบเหมือนซึมซับความเป็นตัวละครนะจนเขาบางทีเขาลืมไปว่า เขาเป็นไมเคิลนะไม่ใช่เป็นบาร์แล้วเขา depress ไปเป็นเดือนแม่แบบ4 เดือนที่เวิร์กช็อปกันมาคือแบบ เห็นหน้าก็จะร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยสงสาร
อุ้ยแสดงว่าอินมาก
คือถ้าเกิดว่าไม่ทำอย่างนั้นเนี่ยมันจะเล่นไม่ได้คือมันยากมากแบบว่าทุกแบบ80% ของที่ต้องเข้าไปเนี่ยคือต้องร้องไห้ตลอดเนี่ย แล้วอาร์มเนี่ยเวลาต้องการน้ำตาเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการน้ำตาแค่คลอคอเขาต้องการน้ำตาให้มันไหลเป็นหยดอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเราต้องการน้ำตาจริงๆที่มาจากข้างในใจแต่ว่าไมเคิลคือคิวมากไม่หมายถึงคือเล่นดีมากจนเราแบบว่าจากวันแรกที่เจอ เพราะเขาก็มา cast Two Moon Two ด้วยผมก็กำกับ Two Moon Two แล้วก็พอวันแรกที่เจอจนถึงวันเนี้ยแบบไมเคิลพัฒนาตัวเองแบบดีมากขอชื่นชมผม
นะ ผู้กำกับชื่นชมเลยนะนี่ อ่ะต่อไปกะเพราละฮะเราบอกอะไรเรื่องนี้บ้าง
กะเพราเป็นกะเพราใช่ไหมครับบาสเนี่ย เศร้าแค่ไหนก็มีกะเพราเพื่อนซีแหละที่คอยบอกให้เขา
เติม
หมดกัน หมดกันมากคนดีก็คือเป็นมีกะเพราเนี่ยที่คอยแบบบอกให้เข้มแข็งไว้ เข้มแข็งไว้นะเพื่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเป็นคู่จิ้นเก่ากันก่อนที่กะเพราจะออกจากวงการไป
แต่ว่าตัวละครกะเพรานี้ก็เป็นตัวละครที่สร้างความเจ็บหายไหวป่วงให้กับเรื่อง
เป็นตัวต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดครับ
ถ้าไม่มีกะเพรานี้เรื่องก็ไม่เกิด ก็จะไม่มีเรื่องนี้ให้ดูกันเนาะ
เป็นตัวสำคัญนะเนี่ยเป็นตัวสำคัญ
สำคัญเลย
ถามหน่อยว่าตอนนี้คือปิดกล้องไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ปิดกล้องแล้วโล่งมากเลยอ่ะ
หายเหนื่อยกันเลย
หายเหนื่อยเลยเพราะว่าเราเขียนบทกันมาหลายเดือนเราเวิร์กช็อปนู่นนี่นั่นอะไรอีกอะไรเงี้ยเนาะ
อ่ะและได้ข่าวว่าได้ร่วมงานกับชาวไต้หวันด้วยเป็นอย่างไรบ้างคะเรื่องนี้
เป็นภาพยนตร์ซีรีส์ BL เรื่องแรกที่ได้รับทุนจากไต้หวันคือไทยกับไต้หวันร่วมทุนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนกับเป็นเพราะว่าตอนนี้ไต้หวันเขาค่อนข้างเปิดคอนเทนต์เรื่องของ LGBT เรื่องของแบบ same sex marriage อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเขาก็อยากให้ประเทศไทยเราเนี่ยเป็น ในฐานะบ้านเราก็มี LGBT เยอะแต่ทำไมไม่มีกฎหมายนี้เขาอยากให้เราได้เหมือนเราได้เป็นกระบอกเสียงด้วยและได้ทำงานบันเทิงเพื่อให้ผู้ชมได้อิ่มใจกับความรักของชายชายหรือหญิงหญิงมันคือความรู้สึกมันไม่ใช่เรื่องเพศแล้ว
อุ้ยฟังอ่ะ ชอบ หลังจากที่เราจบไปแล้วเนี่ยคือมีใครชอบซีนไหนบ้างไหมฮะแบบซีนที่รู้สึกว่าโอ๊ยแต่ละฉันชอบเหลือเกินฉันแบบปลื้มมากกับซีนนี้ฮะ
มีแต่ว่ามันพูดได้ไหม
มัน spoil ไม่ได้ มัน spoil ไม่ได้จริงๆ
อุ้ย spoil ไม่ได้จริงๆ
ลองดูแบบซีนอารมณ์ประมาณไหน
อารมณ์ประมาณไหนที่แบบชอบมากๆในการเล่นเรื่องนี้
ส่วนตัวชอบซีนเศร้าที่เข้ากับบาสครับ แต่ก็พูดไม่ได้ว่าเป็นซีนอะไร
แต่เป็นแบบ heartbroken มากอะซีนนั้นคือตายเลยอะ นี่ขนาดคนนั่งตัดนั่งเขียนบทก็ร้องไห้ดูนั่งหน้ามอนิเตอร์ก็ร้องไห้ เพราะเราก็อินไปกับมัน
ก็แสดงว่าผู้กำกับนี่ตั้งใจมากคือตัดเองด้วย
ตัดเองด้วย
คุมเองทุกอย่าง
ตัดเองนะในตัว
อุ้ยปังมาก
เพลงก็แต่งเองนะ
พูดจริงเหรอ
จริง
แต่งเพลง
แต่งเอง
เพลงเพราะมากอันนี้เอาจริง
เพลงแรกที่แต่งในชีวิต
เพลงเพราะหมดเลยค่ะ
เราจะให้ผู้กำกับ
นักร้อง
คือไมเคิล
เลิศ
ก็คือใช้กันเองนี่แหละ
ก็คือใช้กันเอง
ซีนนั้นแน่นอน
ใช่ไหมครับ เจมส์นี่ชอบซีนที่เขาใช้ความกล้าของตัวเองแสดงมันออกมาได้ แบบความอดทนของเขาที่ทนอะไรสักอย่างมานานเขาใช้ความกล้านั้นปลดปล่อยแล้วแสดงความ ถูกต้อง
เพราะว่าแบบเหมือนตัวละครเก็บกดมาเยอะในที่สุดแล้วก็ระเบิดออกมา
ด้วยแบบด้วยปากด้วยท้องอะไรเงี้ยครับ
ไม่ได้ชอบคิดซีนหรอ
อุ้ย
ไปละ
เราก็
เดี๋ยวนะ
อยู่
ไม่ได้ไอคนชอบอ่ะใช่เราหรือเปล่า
อุ้ย
จะบอกว่า kiss scene หรือ sex scene
ว้าว
เราเล่นเราเล่นเราเล่นเดี๋ยวกสทชแบบว่ามาเพ่งเล็งเราอะไรเงี้ย
บาสก็คือจริงๆบาสมันเศร้าเยอะมากคือซีนจะยากกันเกือบหมดแต่เนี่ยซีนที่ผมชอบที่สุดก็คือเป็นน่าเป็นซีนเดียวกับที่อิดชอบก็คือเป็นที่เล่นเข้าด้วยกันซีนนั้นคือยากที่สุดด้วยสำหรับบาสนะครับคือสุดๆต้องรอดูเลย
ดังนั้นต้องรอดูละซีนนั้น
ซีนนี้ตอนดูอยู่เนี่ยคือแบบเหมือนการหายมันหายใจไม่ได้แบบมันหน่วงมาก
นี่พูดเราเศร้าเลยเนี่ย
บรรยากาศอึมครึมไปด้วยกะเพรายังไงสิมีซีนไหน
ซีนนั้นแน่นอนต้องซีนนั้นแน่นอน
ของกะเพราคือชอบซีนที่กะเพราเล่นกับบาสแล้วตอนนั้นเหมือนบาสเขาแบบ down ขั้นสูงสุดแล้ว แต่กะเพรา
ขั้นต่ำสุด
ขั้น
ดาวขั้นสูง
ดาวไปต่ำที่สุด
มันเหมือนกันหมดมันเหมือนกันหมดเป็นบาสเนี่ย down ที่สุด แต่ว่ากะเพราณตอนนั้นอ่ะแบบต้องการจะทำอะไรบางอย่าง
ต้อง strong ที่สุด
ต้อง strong ต้อง strong ที่สุด แล้วคนที่ down สุดมาเจอคนที่ต้อง strong ที่สุดอ่ะมัน contrast กันมากๆแล้วกลายเป็นว่าทั้งสองคนอ่ะมีซีนอารมณ์ใส่กัน
ซีนอารมณ์
ไม่ใช่หมายความว่ามีอารมณ์ร่วมกัน
อารมณ์ร่วม
อารมณ์อะไรมันก็ยังไม่หลุดจากประเด็นนี้เนาะ
หมายความว่ามีแบบ
มี mood
มี mood ที่แบบอึมครึมมากๆอึดอัดมากๆนะตอนนั้น
จะเอาให้ได้
เราต้องจับผิดอ่ะ ประมาณนั้นครับ
แล้วทางด้านผู้กำกับล่ะ
ผู้กำกับแบบชอบซีนไหน ชอบซีน อุ๊ย ชอบ love scene สองคนนี้มาก เพราะว่ามันเหมือนมันอยากกันอะเราเล่นเราเล่นเราเล่นแต่ว่าคือเราเป็นคนที่ชอบความโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราชีวิตจริงเราไม่ได้โรแมนติก ชีวิตเราแบบดุเดือดแต่ว่าพอเราเห็นผลงานของเราที่มันแบบว่าโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชอบเพราะสองคนนี้เขาเข้าคู่กันค่อนข้างน่ารักอะไรอย่างเงี้ยคือจะมีแบบพระเอก BL คนไหนที่แบบผมยาวแบบนี้มันก็ไม่มีอ่ะ
ถูก
นี่เป็นครั้งแรกกับหนุ่มหน้าใสแบบนี้
แต่อรอ
แต่อร
ดูเขาภูมิใจกับคำนี้เนาะดูภูมิใจ
เนี่ยขอถามบ้างว่าคำนิยามคำว่าจะรักก็รักเหอะนิยามว่าอะไร
จะรักก็รักเหอะเหมือนว่าเป็นเหมือนก้ำกึ่งไหมฮะก้ำกึ่งเหมือนว่าแบบเหมือนแบบแยบแยบไหมฮะเหมือนแบบจะรักก็คือไม่รักสักทีแล้วอีกคนนึงก็อาจจะบอกว่าเอ้ยถ้ามึงจะรักก็รักมาเหอะอะไรประมาณนี้ป่ะ
เคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมจะรักก็รักเถอะอย่ามาลีลาอย่ามาลีลาอย่ามาลีลา
ลายมากเลยอ่ะ ไม่มีส่วนใหญ่ก็คือรักก็คือรักเลยรักก็คือรักเลยอย่างเงี้ย
รักปุ๊บแล้วก็ไปเลย
ไป
ทำไมติดเรทตลอดวะ
พูดถึงนักแสดงไต้หวันนิดนึงค่ะตอนนี้คือเขาติดภารกิจเนาะมาไม่ได้อะไรเงี้ยการร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะ
ต้องถามบาสเนาะ
ตอนนี้เข้าคู่กัน ถล่มทลาย
จริงๆแล้วเนี่ยก็คือ เขาจะมีปัญหาของเรื่องของการตีความที่ไม่ตรงกันนะครับบางทีอ่านตัวหนังสือเดียวกัน แต่ว่าแบบว่าตีความหมายไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็เขาจะพูดไม่ชัดอะไรเงี้ยใช้เวลาเข้าซีนเนี่ยก็คือ ก็จะ มีความยากขึ้นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าตรงนี้คือ <laughs> อาร์ม
ก็เราก็จะแบบเอ๊ะ กูฟังรู้เรื่องไหมวะตอนนี้กำกับอยู่แบบ เอ้ยกูรู้เรื่องเนาะแล้วก็หันไปถาม continue มึงรู้เรื่องไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะถ้ารู้เรื่องก็ผ่านอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนแรกเนี้ยคือแบบว่าหนักมากเพราะเราเวิร์กช็อปกัน2 เดือนก่อนถ่าย ก็ให้เขาไปตีความเพลงดูดีจำได้เลยของ Polycat เขาตีความมาไม่รู้คนละโลกอะไรคนละแปลกไปหมดอะไรเงี้ยแล้วเราต้องอาศัยการคุยกันทุกวัน วันแบบซูมกันบางวันนี้6 ชั่วโมง คุยกันว่าแบบอ่ะบท sentence ตรงนี้นะเราจะตีความว่ายังไงจะสื่อยังไงอยู่ต้องอารมณ์ยังไง มันแปลว่าอะไรใน บริบทของคนไต้หวันกับคนไทยมันต่างกันยังไง เพราะว่าเราเองก็ต้องเรียนรู้จากเขาด้วย เพราะเขาเป็น คนไต้หวันเนาะเขาก็รู้วัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นก็แลกเปลี่ยนกันจนกลายมาเป็นตัวมาโคที่สมบูรณ์แบบมาก แล้วก็เข้ากับบาสได้อย่าง ลึกซึ้ง เศร้าซึม
และเดือด
ลึกจนแย่งกันเป็นรุก
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ไม่คือว่าเราอ่ะเราเห็นซีรีส์ BL ที่มันมีความแบบตัวละครที่เป็นเคใช่ไหมที่เป็นนายเอกนายเอกจะ
เม
เคจะมีความแบบว่าจะเป็นความเป็นคนดีเป็นแบบหนุ่มหน้าใสเอาความดีไปชนะใจพระเอกอะไรอย่างเงี้ยคือเราแบบว่ามันคือเรารู้สึกเราเบื่อกับคอนเทนต์แบบนี้แล้ว เราก็เลยรังสรรค์ให้เคในเรื่องนี้ ร่านไปเลย ให้มีความแบบพุ่งไปเลย ซึ่งมันก็ไม่เป็นไรนี่ ถ้าคนเราจะรักก็รักเถอะถูกไหม
ใช่ไหม อันนี้ดีอันนี้ดีชอบครับเพราะว่าปกติแล้วเราจะเห็นแบบ เอาง่ายๆว่านายเอกก็จะเป็นคนที่แบบเรียบร้อย
ใช่แล้วจะไม่รู้จะ innocent จะแบบว่าแอบรักพี่เขาคนอย่างเดียวแอบรักอยู่นั่นแหละแอบรักทำไม รักก็รัก
พุ่งเลย
พุ่งเลย
พุ่งเลยโอ้นี่เลิศ
พุ่ง
เลิศ
แล้วอีพระเอกก็ตกใจตัวเมย์ก็แบบเดี๋ยวงั้นงงความงง
อ่ะสุดท้ายแล้วค่ะอยากจะให้ฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อย ค่ะทุกคนเลย
ก็ ไม่อยากพูดอะไรมากเพราะว่า ซีรีส์เรื่องนี้มันเชื่อว่ามันน่าจะมี ค่าบางอย่างกับใครบางคน แล้วก็คิดว่ามันคืออาร์มทำเรื่องนี้ด้วยความจริงจังและความจริงใจมากๆแบบได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นก็คือเรื่องนี้มันจริงใจกับคนดู มันทำงานในทุก mood ของอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นความเศร้าความรักความ comedy และเชื่อว่าคุณจะหัวใจพองโตเมื่อคุณได้ดูเรื่องนี้แน่นอนครับ
ครับก็ซีรีส์เรื่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะเล่าเรื่องในรูปแบบใหม่ของซีรีส์วายนะครับ ก็อยากให้ลองติดตามชมดูกันนะครับ
ก็อยากบอกว่าผมแล้วก็ทุกคนเลยนักแสดงทุกคนผู้กำกับด้วยตั้งใจเต็มที่มากกับการทำซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมา คือจะเศร้าก็เศร้าให้สุดจะแบบหัวเราะก็หัวเราะเกลื่อนเลยอ่ะ
สุดท้าย
เต็มที่เต็มที่เราเต็มที่มาก อยากให้ทุกคนได้ดูผลงานของพวกเราแล้ว
ครับ
ใช่ครับ <coughs> ครับก็คล้ายๆกันก็คืออย่าง
อย่ามาคล้ายๆกันต้องแตกต่างสิอะไร
จริงๆคือมันเป็นผลงานที่ผมภูมิใจนะ เชื่อว่าทุกคนก็คงภูมิใจ เพราะว่าเราทำงานกันหนักกันทุกคนแล้วก็มันเป็นเรื่องที่แตกต่าง แล้วก็มีครบรสจริง ๆ แบบโรแมนติกมากนะโรแมนติกมาก เวลาที่ดิ่งดิ่งมาก ผมคิดว่าไม่ควรพลาดที่จะดูมันครับจะสมหวังแน่นอน
ผมฝากสั้นๆแล้วกันครับ ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย แตกต่างแปลกใหม่แน่นอน จะดูก็ดูเหอะ
จะรักก็รักเถอะ
จะรักก็รักเถอะอ่ะสุดท้ายให้ผู้กำกับฝากถึง inter fan นิดนึงค่ะ
แฟนเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะ
So, hi guys, I just want to say hi to all international fans out there. We create Call It What You Want with very honest and very earnest, and I believe somehow this series will be satisfied. You guys gonna love it, and it's lots of love, right? It's lots of love feeling, and it's lots of realistic things that you can relate to, and yeah, just watch it. You're gonna love it for sure, 100%. Yeah. Thank you. And do not forget that the first episode will be released on April 9 at 8 p.m. Thai time. Yeah. On GagaOOLala.
Every
Yeah, every Friday on GagaOOLala application. You can download on Android and Apple Music. No, Apple Music.
App Store and Play Store.
App, yeah, some application like that. And www.gagaolala.com as well. You can watch it right there. And the most important is it's free. It's free, guys. You don't have to pay. You don't have to pay any single baht. Yeah, or dollar. I'm not sure your currency.
ไปเรื่อยเราอะ ไปเรื่อย
เอาละค่ะวันนี้ก็ขอบคุณทาง ผู้กำกับแล้วก็นักแสดงมากๆนะคะ ที่มาร่วม reaction ในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปเต็มๆ ส่วนใครที่แบบไปดู teaser มาแล้วก็สามารถมาคอมเมนต์ได้นะว่าชอบหรือไม่ชอบแนวนี้หรือเปล่า หรือว่าอยากจะให้กำลังใจ นักแสดงและทางผู้กำกับเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนั่นเองนะจ๊ะ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ